1
เทียบชัดๆทำสี 30,000 กับ 300,000 ต่างกันอย่างไรสำหรับการทำสีรถยุโรป วันก่อนผมก็ได้มาที่อู่ Notedautoworks นะครับอยู่ที่รามอินทราวันนี้ก็อยู่ที่นี่เช่นเดียวกัน และจะมาลงลึกในรายละเอียดจุดต่างที่สำคัญ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญนั่นก็คือช่างโน้ตเจ้าของอู่ Notedautoworks มาแล้วเขาจะมีด้วยกันอยู่ 13 ขั้นตอน ซึ่งช่างโน้ตก็ได้พาดูไปแล้วนะครับตั้งแต่รับเข้าจนถึงเคลือบ แต่วันนี้จะมาคุยในรายละเอียดกับช่างนัทนะครับซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำสีเช่นเดียวกัน และข้างหลังผมอยู่นี้ก็คือ BMW e30 รถในยุค 90 ที่ถือว่าเป็นรถที่กำลังมาแรงในตอนนี้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่จะทำสีเนี่ยเขาจะทำสีอยู่ 2 ลักษณะนั่นก็คือทำสีราคาถูกกับทำสีแบบพรีเมียม และทำสีราคาถูกไม่ว่าจะเป็น 30,000 50,000 หรือต่ำกว่าแสนบาทที่ผมพูดไปนั้น ก็จะแตกต่างกับการทำสีแบบพรีเมียมนั่นก็คือ 300,000 นั่นเอง ในรายละเอียดวันนี้เราจะมาเจาะลึกเจาะ detail กันว่ามันเป็นอย่างไร
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วินครับ
ครับช่างนัท
ครับพี่
หลายๆคนเนี่ยทำสีรอบคันทำสีหลักหมื่นทำสีรถยุโรปทำสีพรีเมียม แตกต่างกันมาก
ใช่
แล้วก็เถียงกันเยอะ
ใช่
ซึ่งพอสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่ได้ทำให้เห็นในรายละเอียดเนี่ยคนก็จะเข้าใจผิดกันอีกเยอะแล้วทำไมฉันต้องจ่ายเป็นแสนล่ะ
ใช่ครับ
30,000 ก็มีใช่ไหมฉันทำไมต้องจ่าย
อืม อืมใช่
300,000 ล่ะแสนเดียวก็มี
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูว่า มันจะเป็นอย่างไรเอาเริ่มกันเลยช่างนัท
ได้ครับพี่วินก็คือ มาเริ่มจากคันนี้แล้วกันนะครับก็คือว่า30,000กับ300,000เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมขออธิบายแบบสั้นๆคร่าวๆพอเข้าใจง่ายแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นงานที่แบบว่า ราคาย่อมเยาที่แบบว่าพอทำได้ให้เป็นพอดูได้สวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มี งานที่จะต้องรื้อต้องพ่นต้องปะผุอะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่นคันนี้นะครับถ้าว่า เป็นรถ e30 ด้วยแล้วเนี่ยเป็นรถยุคเก่าที่อายุค่อนข้างที่จะเยอะ15 ปีขึ้นไปเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับจาก อายุที่ผ่านมาผ่านการใช้งานผ่านการเวลามานานเนี่ยเรื่องการผุกร่อนของเหล็กเนี่ย มันหนีไม่ออกจริงๆนะครับเพราะว่ามันต้องเจอมันต้องทำถ้าเกิดว่า ท่านเอาไปทำโดยที่ไม่มีการปะผุเคลียร์พื้น จากตั้งแต่เนื้อเหล็กออกขึ้นมาก่อนเนี่ย ในอนาคตเนี่ย ปีถึง2 ปียังไงมันต้องมีการกัดกร่อนของสนิมที่มันตกค้างอยู่ จากตอนแรกที่เราไม่ได้ทำการเคลียร์พื้นไปหมดเนี่ย มันเลยทำให้งานไม่จบ ทำให้สีปูดสีแตกขึ้นมาได้ท่านอาจจะต้องเสียตังค์2 รอบแล้วปัญหาของรถเก่าเนี่ยที่สำคัญคือเรื่อง เส้นทางน้ำต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าพวกนี้เราไม่เคลียร์พื้นให้มันเรียบเนี่ยถ้ายังมีการ ผุหรือก่อนเนี่ย เมื่อใช้ไปเนี่ยเมื่อเจอน้ำอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำมันก็กัดเกาะสนิมมันก็แตกตัวออกมาน้ำก็ทำให้สามารถให้น้ำเนี่ยเข้าไปถึงในห้องโดยสารแล้วก็เกิดความเสียหายมากขึ้นได้นะครับผม
โอเคงั้นเราจะมาดูที่จุดรั่วหรือว่าจุดฮิตของ BM เนาะ
ใช่
ส่วนใหญ่จะมีอยู่4จุดนั่นก็คือแผงแบตเตอรี่
หลักๆอันนี้เขาเรียกว่าฐานแบตนะครับส่วนมากเนี่ย
นะครับ
จุดนี้คือมันเป็นจุดที่จะรองรับน้ำจากแผงจิ้งหรีดตรงนี้ที่มันจะลงมาเนี่ยมันสามารถมันจะมีรูระบายน้ำเนี่ยที่มันจะไหลมาตรงนี้ถ้าเกิดว่า ตามตะเข็บตามอะไรตรงนี้ฐานแบตเนี่ยมันจะมีตะเข็บแยกต่างหากนะครับผมถ้าเกิดจุดนี้มีการผุกัดกร่อนเนี่ย จุดนี้ที่จะผุหรือว่า กร่อนของสนิมได้นี่ก็คือเกิดจากแบตเตอรี่ยุคเก่าที่ว่าเป็นน้ำกรดเนี่ยใช้เวลานานๆบางทีน้ำกรดมันไหลลงมาเนี่ยค้างตกค้างอยู่อย่างเงี้ยผสมด้วยกับน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยมันเลยทำให้ผุ จนถึงห้องโดยสารได้เลยนะครับผม
ครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยเราปะผุให้แล้ว
เรียบร้อย
ครับแล้วก็
ของเรา
มีการพ่น
นี่คือพ่นเกาะเหล็กนะครับผมต่อไปก็จะเป็นการโป๊ะแต่งให้สวยงามแล้วก็พ่นสีจริงอีกครั้งหนึ่ง
โอเคทีนี้ไปดูจุดที่2ที่ผุกันเยอะต้องปะผุนั่นก็จุดนี้นะ
ก็พื้นนะครับผมก็ไม่ต้อง e30 หรอกก็คือทุกรุ่นนั่นแหละต้องมีเจออยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ตามรูระบายน้ำต่างๆเนี่ยบางทีพวกยางพวกอะไรของท่านเสื่อมเนี่ยถ้าเกิดท่านไปเจอน้ำขังน้ำอะไรเนี่ยขับขึ้นมาเนี่ยมันก็ ทำให้เกิดน้ำขังน้ำตกค้างอยู่ได้นะครับมันก็เลยทำให้ผุได้เช่นพวกพื้นพวกอะไรอย่างเงี้ย ต้องเจออยู่แล้วนะครับคันนี้ก็คือเป็นการเลาะพื้นออกใหม่หมดก็คือว่า งานของเราไม่ใช่เอาเหล็กมาตัดแปะนะแล้วก็เชื่อมอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับคือของเราเนี่ยเหมือนฆ่าช้างเอางานะคืออีกคันหนึ่งเนี่ย สภาพที่ดีที่สวยเนี่ยเราจะเลาะตามสปอตตัวถังต่างๆเนี่ยเลาะออกให้มันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับแล้วก็เชื่อมกลับเข้าไปยังจุดเดิมจากโรงงานที่มานะครับ
ทีนี้จุดที่3
ก็เป็นฝั่งโน้นนะครับผม ก็คือพื้นฝั่งโน้นฝั่งนั้นก็จะเป็นทางน้ำลงได้เหมือนกันนะครับ
ฝั่งผู้โดยสารนะ
ก็เช่นกันอันนั้นก็แต่ฝั่งนี้จะเยอะกว่าฝั่งซ้ายเพราะว่า ฝั่งซ้ายจะแค่ช่วงท่อนหน้านะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งขวาฝั่งคนขับเนี่ยจะถึงท่อนหลังเลยอันนี้คือเลาะมาทั้งแผ่นเลยนะครับ ฝั่งโน้นจะแค่ท่อนหน้าอันนั้นก็เลาะมาเฉพาะช่วงท่อนหน้าแล้วก็ทำการเชื่อมเม็ดอาร์ค กับจุด spot เดิมของตัวถัง
ทีนี้พอเราทำแบบนี้เราก็มีการพ่นสีก่อเหล็กพ่นสีรองพื้น มันก็จะอายุการใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น นับ10 ปีเลย
ถูกต้องครับก็คือถ้าเกิดว่าท่านเริ่ม เริ่มงานจากเนื้อเหล็กเลยเคลียร์เนื้อเหล็กออกทั้งหมดเนี่ยอายุการใช้งานยังไงก็ต้องยืดกว่าแน่นอนใช้งานได้ยาวกว่าแน่นอน
ครับ ซึ่งจุดนี้คือจุดที่แตกต่างหรือว่าจุดที่เป็นเชิงลึกเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้ทำแบบนี้
ครับ
คือพ่นเลย
ใช่
พอพ่นเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยที่มันผุก็จะผุขึ้นมาในภายหลังเนาะ
ส่วนมากอาจจะเป็นที่ว่างานที่ว่าอาจจะเกิดแบบว่าผุขึ้นมาซ้ำซ้อนขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเริ่มจากเนื้อเหล็กนี่แหละถ้าเกิดเป็นการเคลียร์พื้นเคลียร์เนื้อเหล็กอะไรที่ว่าเป็นสนิมอะที่ว่าจุดที่มันกัดกร่อนที่ว่ามันเคาะไปแล้วเนี่ย มันหายไปกับค้อนเลยเนี่ยถ้าเกิดท่านเคลียร์ไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้เกิดขึ้นอีกได้
ครับท่านผู้ชมซึ่งจุดนี้มันจะต้องใช้คนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
อืม ใช่
แล้วก็ต้องมีความรู้โดยเฉพาะอีก
ถูกต้องครับ
มันใช้เวลาเยอะกว่าต้นทุนมันสูงกว่า
แน่นอน
สีก็เป็นสีรองพื้นแบบพรีเมียม
ใช่
ซึ่งในตลาดทั่วไปจะสีเกรดแบบธรรมดา
อ่า
ซึ่งราคาก็จะถูกกว่า
ถูกต้องครับ
เอาเป็นว่าต่างกัน 4-5 เท่าเลย
ถูกต้อง
ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ต้นทุนของหลักหมื่นนั้นทำได้
แน่นอน
แต่เมื่อพูดถึงถ้าปี2ปีนะมันก็จะเกิดปัญหา
ใช่ครับ
ฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องแยกออกว่าสิ่งที่เป็นแพงกว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจน
ใช่ครับ
โดยเฉพาะในส่วนของสีและก็เหล็กด้วยและก็ช่างฝีมือช่างด้วยอาจจะมาไปดูจุดที่4ด้านท้ายท่านผู้ชมจุดนี้ก็ชอบผุเช่นเดียวกัน
อืม อ่า ก็คือส่วนมากแหละรถเก่าๆเนี่ยที่ว่าจะผุก็คือจุดที่ น้ำมันจะไหลลงมานะครับถ้าเกิดว่ามีอย่างตามตะเข็บพวกขอบยางอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามัน มีผุมีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพวกจุดน้ำขังเนี่ยถ้าเกิด รถบางคันนะถ้าจอดดีอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างที่จะสวยอยู่แต่ถ้าเกิดบางคันจอดตากแดดตากฝนกิ่งไม้เศษไม้สะสมเนี่ย เวลาน้ำมันขังเนี่ยมันก็ทำให้เกิดสนิมกัดกร่อน จน ไหลลงมา อย่างเช่นพวกเนี้ยพวกจุดอับอะไรต่างๆอันนี้ยังไม่ได้พ่นเลยอันนี้เพิ่งปะผุไปเนี่ยได้ดูนิดนึง
จะได้เห็นชัดๆนะ
นี่ครับ ก็คือ จุดพวกนี้แหละที่จะทำให้น้ำมันเข้าได้อย่างท่านขับลุยน้ำขับแบบว่า แอ่งน้ำเงี้ยเวลาล้อมันสาดขึ้นมาถ้าซุ้มล้อท่านไม่ดีมีแตกน้ำมันก็เข้ามาขังได้เหมือนกัน
ครับ
อ่า
สุดท้ายเหล็กก็เปื่อยก็ผุไปนะ
ถูกต้องครับ
ตามกาลเวลาแล้วก็ยศพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เกิน30ปีแล้วก็อยู่ในยุคสักประมาณ1982ขึ้นมานะ
ใช่ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมก็คิดดูดิครับว่า e30 นี่มันเกือบจะ40ปีแล้วอ่ะ
ครับ
มันก็เป็นไปได้
เป็นไปได้แน่นอนครับพี่วิน
ใช่ครับผมเนี่ยนี่ก็ฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกัน
ใช่ ฝั่งนี้ก็เช่นกันเดี๋ยวนี้ปิดนี่ก็มีนิดนึงนะครับแต่ตรงนี้ไม่เยอะนะครับก็คือแก้ตามจุดไปถ้าเกิดส่วนชิ้นไหนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็จะต้องเลาะใหม่ทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด การกัดกร่อนของสนิม อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่า งานละเอียดหรือว่างานพรีเมียมเนี่ย
อืม
มันจะต้องรื้อรถทั้งคันแบบนี้แล้วก็ต้องใช้เวลา3เดือน6เดือนก็จะจบเนาะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งหลายๆคนที่ไปทำสีส่วนใหญ่อาจจะทำแค่15วันหรือ1เดือนอันเราเรียกว่างานเร็วงานด่วน
อืม
แต่สำหรับงานพรีเมียมงานที่ต้องเก็บรายละเอียดระดับการ
ถ้า
restore เนี่ย
ใช่
ว่ากัน3เดือน6เดือนท่านผู้ชม
ถ้างานแบบนั้นต้องแบบนี้เลย
ครับเพราะว่าบางอย่างพอเรารื้อออกมาเนี่ยอาจจะต้องมีการรออะไรบางอย่างด้วย
ใช่ครับ
ใช่มันถึงทำให้เสียเวลาแล้วก็การทำสีแห้งตัวหรือว่าสีเซ็ตตัวเนี่ยมันใช้เวลาด้วย
ช่วยใช่ครับก็คือ
ครับ
ในการโป๊ะการอะไรเนี่ยมันก็ต้องเวลาต้องรอให้ไอตัวโป๊ะตัวอะไรมันเซตตัวด้วยก่อนที่เราจะไปขั้นตอนอื่นนะครับมันต้องใช้เวลาทุกอย่างต้องใช้เวลาหมด อย่างสมมุติโป๊ะสีพ่นอะไรเสร็จมันก็ต้องรอให้สีมันเซตตัวอะไรเซตตัวเพื่อที่จะข้ามไปอีก step หนึ่ง
ครับผม
อ่า
ที่เราจะไปดูว่าเหล็กนี้เอามาจากหัวตัดที่เป็น BM ใช่ไหมเราจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าทำไมเขาถึงมั่นใจเพราะว่าเขาเลือกหัวตัดได้สวยนั่นเอง
ถูกต้องถูกต้อง อ่าครับผมเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ
เราจะพาไปดูฮะตัวอย่างนะ มันมีอยู่
อันนี้ก็ออกไปเยอะแล้วนะ
ครับก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าคือไปเอาเหล็กมาจากไหนไง
<laughs> เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ใช่คือ
ซึ่งช่างโน้ตเนี่ยแนะนำผมวันก่อนว่ามันจะมี2แหล่งก็คือสั่งทางปั๊มใหม่สเปคโรงงาน
อืม
กับเอาในหัวตัด
ใช่
แต่ถ้าเคสนี้เราเลือกเอาก็เลยหัวตัดก่อน
ถูกต้องครับ
นี่เห็นไหมตรงฐานแบตเตอรี่หายแล้วเนี่ย
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือเราจะเลาะไม่ใช่แบบว่า จะตัดไปแปะเลยนะคือเราจะเลาะตามจุด spot ต่างๆนะครับคือให้มันใกล้เคียงจากโรงงานมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะเอาไป ใส่กับคันที่ทำการปะผุเพื่อให้สมบูรณ์มากที่สุดนะครับผมจะให้มัน100%อ่ะไม่ได้เพราะเรา มันเป็นงานมือมันไม่เหมือนงาน robot อะไรในยุคนั้นนะครับผมแต่ต้องใกล้เคียงที่สุดและดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุด
ครับ ครับท่านผู้ชม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเหล็กในยุคเดียวกันนะสเปคเดียวกันเพราะว่าเป็น BM เหมือนกัน
ใช่
นี่ท่านผู้ชมนี่ทีนี้เป็นพื้นเนี่ย
แต่อันนี้พื้นไม่ใช่ของคันนั้นนะ
ไม่เป็นไรคือเราจะเอาแบบนี้แหละความหมาย
ถ้าเกิดแต่ผมยกตัวอย่างให้ดูสั้นๆแล้วกันถ้าอย่างคันเมื่อกี้ คือว่าที่ว่าคันนั้นอ่ะมันเลาะคือมันจะเลาะอย่างนี้เลยเห็นไหมครับมันจะมี
เอาเต็มแผ่นเลยใช่ไหม
แบบเป็นเนี่ยเป็นซีนเนี่ยพวกนี้คือเนี่ยมันคือจุด spot ของตัวถังต่างๆคือเราต้องเลาะตามนี้เลยนะครับไม่ใช่ว่าตัดแค่อย่างนี้ แล้วไปแปะไม่ใช่นะ
คือตัดนี่ถือว่าหยาบนะ
มันก็ถือว่ามันไม่ดีเท่าอย่างนี้นะครับผม
เพราะเอาเต็มแผ่นแล้วก็เลาะตะเข็บนี่ผมว่าทำให้สวยกว่าเพราะว่า
อ่า สวยกว่าแน่นอน
ต้องไปเชื่อมตรงตะเข็บย้ำอีกครั้งหนึ่ง
คือว่าเวลาเราเลาะออกไปเวลาเราไปวางเนี่ยพวกรู spot ต่างๆคือต้องเท่ากับ ฐานเดิมนะครับต้องไม่มีการเหลื่อมอะไรเลยนะครับผมต้องง่ายๆต้องเป๊ะอะ
คือพอจบออกมาเนี้ยบแทบจะแยกไม่ออกท่านผู้ชมเวลาทำสีเสร็จเนาะ
ใช่มัน งานมันออกมาสวยกว่าแน่นอน
ครับเนี่ยก็คืออันนี้ก็คือฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกัน
อืม
คือแต่ละคันจะมีการผูกไม่เหมือนกันท่านผู้ชมแต่ว่าตัวอย่างนี้นี่ก็พอให้รู้ว่า
ใช่
เราจะต้องมีหัวตัด
อืม
ใช่ไหมเพราะถ้าไม่มีหัวตัดก็ไม่สามารถที่จะเอาชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กไปใส่ตัวนั้นคันอื่นได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะนี่ก็คือ
มันจะไม่ค่อยเนียนไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
อย่างคันนี้ก็เป็นโครงเห็นไหม
นี่ว่างี้เนี่ยที่เขาเรียกว่าฆ่าช้างเอางา
ครับนี่ถ้าเอาแค่นิดเดียวนะ ท่านผู้ชม
บางจุดอะไรที่มันใช้ไม่ได้ก็มันก็ไม่ได้นะครับเราก็เวลาเราจะตัดไม่ใช่ว่าอันนี้มันอย่างเงี้ยแล้วเราจะเอาไปใส่ไม่ใช่ถ้าอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ผ่านแล้วนะครับเราก็จะไม่เอาเราจะเอาที่ว่า
เอาที่ดีตัวที่ดีต
สวยัๆเดิมๆใช่ครับเราก็ต้องพยายามคัดให้ดีที่สุดเพื่อที่จะไปใส่คันที่ทำการปรับ
วที่ผ่านมาตรฐาน ครับ นี่เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นถูกตัดออกแล้วพอถูกใช้ไปแล้ว
อ่า เนี่ยเห็นไหม
เสียงานแล้วช้างคันนี้
อย่างนี้เลยนะครับหรือต้องเลาะแบบนี้เลย
ครับ อ่ะโอเคทีนี้เราก็จะไปดูในส่วนของหลังจากที่ปะผุเสร็จจะต้องมีการพ่นสีก่อนเหล็กแล้วก็พ่นสีรองพื้นใช่ไหมมันจะมีตัวอย่างอีกนิดหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นท่านผู้ชม ก็ให้เห็นในรายละเอียดของ detail ในเชิงลึกที่มันแตกต่างท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเราให้ความรู้คุณนะคุณจะทำสีกับอู่ไหนเป็นเรื่องของแต่ละคนนะวิจารณญาณของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่หน้าที่เราคือนี่คือให้ความรู้คุณ
ใช่
ว่ามันต่างกันเพราะจุดนี้
แนะนำ
ใช่ใช่ใช่จะได้รู้ว่าทำไมเขาถึงทำ300,000กับ30,000มันต่างกันยังไงก็เพราะตรงนี้แหละ นี่เรามาดูตัวอย่างทีนี้อันนี้ก็คืองานพ่นอะไรฮะ
คันนี้ก็คือเป็นการโป๊ะแล้วอันนี้ข้างนอกคือพ่นรองพื้นแล้วนะครับแล้วตรงนี้ก็ยังมีเก็บงานอีกนิดหน่อย คือพ่นเกาะเหล็กไปแล้วแล้วคือโป๊ะเก็บงานให้สวยงามพวกสันขอบอะไรคือต้องคมต้องสวย
คล้ายๆกันกับคันเมื่อกี้
คล้ายๆกันครับ
นี่เห็นไหมท่านผู้ชม
คล้ายๆกันแต่คันนี้ step งานจะนำหน้าไปนิดนึง
ครับ คือทุกอย่างจะต้องไม่รั่วไม่ซึมนะหลังจากนี้
ใช่ครับ
เห็นไหมเขาเลือกหมดเลยท่านผู้ชมหลังจากนั้นเขาต้องพ่นเก็บงานอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ย
ใช่เราต้องพ่นรองพื้นอีกนะครับแล้วก็พ่นสีจริงอีกนะครับ
เห็นไหม ครับ
แต่พวกนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือว่าเกาๆไปได้
ครับ
มันไม่ได้ผุไม่ได้อะไร
เนี่ยคือสาระสำคัญคือสีพวกนี้สีรองพื้นพวกนี้
ใช่ครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมต้องมีการพ่นใหม่
อันนี้ก็คือแบบจัดทรงอะไร ให้มันสวยงามคือการโป๊ะจัดทรงให้สวยงามรองพื้นพร้อม
ครับ
รอเพื่อที่จะพ่นสีจริงเข้าไป
ทีนี้คันนี้ในเมื่อสุดท้ายจะเป็นสีอะไรฮะสีที่ลูกค้าให้ทำสีสุดท้ายที่เขาต้องการคือสีอะไรฮะ
อันนี้เป็นสี น้ำเงินนะครับ
สีน้ำเงินไหม ก็ไม่เป็นไรเผื่อท่านผู้ชมได้ติดตามในคลิปต่อไปจะได้เห็นว่าคือสีรองพื้นของช่างนัทส่วนใหญ่จะใช้สีเฉดเดียวกัน
ถูกต้อง
ครับก็คือเป็นสีเทาเนาะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ท่านผู้ชมสมมติว่าลูกค้าอยากจะได้สีแดงใช่ไหมบางคนอาจจะได้สีที่มันไม่เหมือนกับโรงงานก็ได้
ถูกต้องก็แล้วแต่ลูกค้าเลยอยากจะได้แบบไหน
แต่ว่า เพราะว่ามัน restore ใหม่ไง
ใช่
อย่างคันนั้นเห็นไหมทำสีแดงก็สวยเลยเห็นไหม
ใช่
อย่างคันนี้ก็สีฟ้าคันนี้ก็สีน้ำเงินอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะ custom ได้ท่านผู้ชมเพราะว่าคุณจ่ายเงินตั้ง 300,000 อ่ะ
คุณเลือกได้เลยคุณอยากได้แบบไหน
<laughs> คุณจะเอามาตรฐานคุณเองก็ได้คุณจะเอามาตรเอา two-tone ก็ได้
ใช่ครับ
เห็นไหม
ก็อยู่ที่ลูกค้าเลยเราจัดให้ได้หมดเลย
วันก่อนที่เราได้ดูในส่วนนั้นช่างนัทกับช่างโน้ตเนี่ยที่มีการพ่นสี คันสีน้ำเงินนะวันนี้มีอะไรอัปเดตไหมผมเห็นหลายหลายชิ้นส่วนอยู่
คันสีน้ำเงินก็ตอนนี้ก็คือไล่พ่นพวกชิ้นงานพวกประตูพวกอะไรอยู่แล้วก็ดูความเรียบร้อยก่อนที่จะประกอบได้ครับเชิญ
ไปดูหน่อยสักไหม เดี๋ยวเราไปดูนิดหนึ่ง ท่านผู้ชมจะได้เห็นขั้นตอนว่ามันมาถึงจุดไหนแล้วเพราะว่าปล่อยให้สีแห้งตัวมาก็ประมาณเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะ
ได้ครับนี่
เนี่ยท่านผู้ชม
อันนี้คือเตรียมแล้วเตรียมที่ว่าจะ
ครับ
ประกอบอะไรละนะครับก็คือว่าไล่เก็บพวกชิ้น ประตูชิ้นแก้มชิ้น ฝาโปรงหน้าฝาโปรงท้ายนะครับผมแล้วก็ดูเดี๋ยวดูความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งว่าต้องแก้ต้องอะไรไหมนะครับ
ที่เราจะมาดูความเงางามของสีแล้วก็การเก็บรายละเอียดยกตัวอย่างประตูก็แล้วกันเนาะ
อ่ะ
คันนี้เป็นคูปก็คือคูเป้
ต้อง
ก็คือ2ประตู4ที่นั่ง ส่วนใหญ่ก็จะเน้นที่ประตูที่บังโคลนฝาท้าย
อืม
ฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายเนาะเริ่มจุดนี้ก็ได้ฝากระโปรงท้าย
ครับ
เราดูยังไงว่าสีมันเนียนไม่เนียนฮะ
ก็ต้องดูกับไฟนะก็ต้องดูว่ามันมีเม็ดไหมมี
ครับ
การแบบว่าเยิ้มหรือว่ามีเป็นเส้นเป็นสายอะไรไหมถ้ามีเราก็ต้องแก้ใหม่
คือสีย้อยนะส่วนใหญ่นะ
ใช่แต่อันนี้คือเราทำการแก้ไขไปแล้วอันนี้คือเป็นการพ่นแลกเกอร์ไปแล้วนะครับผมก็ถือว่าผ่านแล้วต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกงานขัดงาน
ถือว่าจบแล้วงานสี
detail แล้ว
ครับ
นะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยคือดูแล้วไม่มีเม็ดไม่มีอะไรคือผ่านแล้วพวกมุกพวกอะไร
ครับ คือ QC มาแล้ว
QC มาใน
โอเคท่านผู้ชม
ขั้นตอนหนึ่งแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ถือว่ารอให้สีแห้งตัวอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ก็เดี๋ยวรอประกอบแล้ว
ครับ สีพวกนี้ก็คือผ่านการอบมาแล้ว
เรียบร้อย
ครับท่านผู้ชมเราก็ดูด้วยสายตาเนี่ยก็ถือว่าบางนะ ท่านผู้ชมเนี่ยจริงๆเนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเรามีโอกาสเราจะมาจับให้ดูว่ามันได้กี่ไมครอน
เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนิดนึง
ในโอกาสต่อไป
จะได้
ถ้าสมมติว่าวันไหนผมเอา thickness มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะจับไมครอนดูเลยว่าหลังจากที่ทำสีเนี่ยมันจะได้กี่ไมครอนเพราะว่า
ได้เลยเอามาจับได้เลยครับ
ช่างนัทบอกว่ามันควรจะไม่เกิน200ท่านผู้ชม แต่ว่าบางชิ้นอาจจะ100กว่าเงี้ย
ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่พื้นฐานของ
ครับ
material ของอะไรด้วยถ้าเกิดลูกค้า
ครับ
อยากได้ต้องการประตูนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการโป๊ะการอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันต้องเพิ่มอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าโดยพื้นฐานเนี่ยมันบางมันอะไรอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
มันก็อยู่ในมาตรฐานที่สวยงามแน่นอน
คือไม่เกิน200
ใช่
เพราะว่ามาตรฐานถ้าออกจากโรงงานเนี่ยประมาณสัก80 90หรือ100นิดๆ
100นิด
แต่ว่าพอทำสีนี้ก็คือมาตรฐานใกล้เคียงโรงงานแล้วนะถือว่าใกล้เคียงโรงงานที่สุดท่านผู้ชม
ๆ ใช่
มันอาจจะหนาขึ้นนิดนึงแต่ไม่ถึง200แน่นอน
แน่นอน
แต่ยังไงเราก็จับให้ดูในโอกาสต่อไปนะเพียงแต่ว่านี่คือขั้นตอนที่เราให้เห็นว่ามันลึกกว่าแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมแล้วเราจะทิ้งให้สีเซตตัวเนี่ยอีกประมาณกี่วันฮะใน
ได้ครับ
step นี้
ก็ดีก็ประมาณ ไม่เกินอาทิตย์หรอกครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มไล่ประกอบเพราะว่ามันเข้าห้องอบอะไรมามันไม่ต้องมันก็ผ่านการเซตตัวมันในระดับหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
อ่า
นี่เขาเรียกว่าน้ำเงิน midnight blue นะ มันจะออกดำๆฉ่ำๆท่านผู้ชมเงามากแล้วก็มีประกายมุกด้วย
เงาไหม จะมีมุกด้วยคันนี้จะมีมุกด้วย
เนี่ย เห็นไหมครับมันจะเม็ดคล้ายๆเม็ดทรายท่านผู้ชมระยิบระยับอยู่
แล้วลูกค้าเลือกได้เลยอยากได้มุกอะไร
เขาเรียกว่าเม็ดมุกเนาะ
มุกเขียวมุกอะไรได้
ครับ
เนี่ยอันนี้ก็คืองานที่ว่า เป็นงาน restore แบบชุดใหญ่ต้องเป็นงานแบบนี้นะครับ
คือเต็ม step เลย
ทำไมต้องแพงนะครับคืออย่างนี้แหละครับ
ครับ คือแกะทุกชิ้น
เวลาเราประกอบอะไรก็ไม่มีอะไรยากแน่นอน
คือแกะทุกชิ้นเลย
ใช่ครับ
ทีนี้พอแกะทุกชิ้นก็ต้องมีการ wiring สายไฟใหม่ใช่ไหม
ใช่
นี่ท่านผู้ชมดูดิ
ต่อไปเนี่ยสีมันเงาอันนี้คือ คนที่จะปวดหัวคือช่างประกอบแล้ว
ครับ
ต้องระวังให้มากที่สุด เพราะว่ามีความเสี่ยงในการที่จะเป็นรอยได้นะครับแล้วก็ทำมาซะสวยขนาดนี้แล้ว
ครับ
ช่างประกอบเครียด
เดี๋ยวเราจะมาเห็นในส่วนของโครงข้อคันนี้เนี่ยผ่านการลอกสีผ่านการปะผุผ่านมาทุกอย่างท่านผู้ชมมาถึงขั้นตอนที่งดงามแล้วเนี่ย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยคันนี้
จะเป็นแบบนี้เมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นสีสนิมใช่ไหมที่เราดูในคันนั้น
ครับ ใช่ครับ
เป็นสีสนิมดูไม่สวยดูเก่าเห็นไหมท่านผู้ชมพอพ่นเสร็จเนี่ย มันก็จะทำให้ดูเหมือนใหม่มากขึ้นนะ
ใช่
ถ้าพูดง่ายๆเจ้าของเนี่ยจำรถไม่ได้เลยเนี่ย
เจ้าของยิ้มถึงหูเลยล่ะนาทีมาดูเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ คือท่านผู้ชมจำรถตัวเองไม่ได้มันเหมือนรถใหม่ไง
ใช่ครับพี่
เนี่ยคุณจะได้แบบนี้เลยท่านผู้ชม
คือลูกค้าเลือกที่จะแพ็กเกจนี้แล้วเนี่ยก็ต้อง
ครับ
ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบให้มากที่สุดนะครับผม
มาดูด้านท้ายนิดนึงท่านผู้ชม ทำไมเขาถึงกล้าการันตี5 ปีเพราะเขาทำลึกนี่เองใช้ของดีฝีมือดีทำถึง
อืม
แลกเกอร์ก็เกรดพรีเมียมสีก็เกรดพรีเมียมรองพื้นก็เกรดพรีเมียมช่างก็ระดับฝีมือระดับเทพ ตัวจริง เกินกว่า15 ปีเท่านั้นประสบการณ์ ก็ถือว่า โม้ได้ในส่วนของช่าง ครับเพราะ
โมได้ครับโมได้แต่อยากให้ดูที่ผลงานดีกว่า
ครับ ครับ นี่แหละครับคือความแตกต่างนะผมอยากจะให้คนเข้าใจว่าทำไมมันต่างกัน 30,000 กับ 300,000 มัน10 เท่าเลยนะช่างนัท
ใช่ครับพี่
เพราะว่างานพวกนี้เนี่ยเป็นงานรถคลาสสิกงานที่เขาไปสะสมแล้ว
ถูกถ้ารถคลาสสิกอ่ะมันต้องทำอย่างนี้แหละมันถึงจะดีที่สุดนะครับคือดีที่สุด
ครับ ครับ อย่างที่เราคุยกันว่ารถ 30-40 ปีมันผุหมดแล้วท่านผู้ชม
อืม
ทีนี้ถ้าคุณจะเก็บเข้าในคอลเลกชันที่จะไปเข้าสู่รถคลาสสิกที่50 ปีขึ้นไปเนี่ยคุณต้องทำแบบนี้เพราะแบบนี้ได้อีก20 ปีอายุมัน ทีนี้มันก็จะเกิน50 ปีแล้ว ถ้าคุณชอบสะสมและอยากจะเห็นคุณค่าในอนาคตผมก็มองว่าคุณอาจจะได้เพิ่มราคาด้วย
แน่นอนครับ
ใช่ไหมล่ะเพราะราคามันขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่ เพราะรถพวกนี้มันไม่มีราคากลางอยู่แล้วนะครับมันอยู่ที่สภาพและความพอใจของคนซื้อคนขาย ถ้าเกิดรถคุณสมบูรณ์แบบเนี่ยคุณจะไปขายตามแบบว่าราคาที่รถที่ยังไม่ได้ทำมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับมันก็ต้องมี
ครับ ครับ
ราคาที่สูงขึ้นกว่ารถปกติเพราะว่าผ่านการทำแบบอย่างนี้มาแล้ว
ครับ
นะครับผม
ที่เราจะมาดูอีกข้างๆคันนี้เป็นซีรีส์5ใช่ไหม
คันนี้ก็จะเป็น งาน อันนี้ห้องเครื่องให้มาแก้งานห้องเครื่องนิดหน่อย
ครับ นี่เราก็เห็นว่าคันนี้ก็ทำสีแบบพรีเมียมมาเหมือนกันนะ เนี่ยสีเขาก็สวยดีเห็นไหมท่านผู้ชม
ใช่
เนี่ยพอทำจากเก่าแล้วก็จะใหม่เห็นไหม ฮะโอเคเราจะไปดูสีแดงอีกครั้งหนึ่งนิดได้ดูห้องเครื่องหน่อยก็ได้นิดนึง
อืม ได้ ได้ได้
ว่าจะแก้ตรงไหน คือของช่างนัท Notedautoworks เนี่ยทำ BMW e30 ครบวงจรท่านผู้ชม ตั้งแต่งานสีงานปะผุงานตัวถังและสีเนาะมาจนถึงงานเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง หรือแม้กระทั่งซื้อขายครบหมดเลย
แต่คันนี้ยังไม่ได้ทำนะก็คืออันนี้ลูกค้า
เขาจะวางเครื่องใหม่เหรอ
ยกเครื่องออกนะครับจะไม่ให้เก็บงานห้องเครื่องให้นะครับผมเพราะว่ามัน
เริ่มผุเหมือนกันเหรอ
ก็มีครับแล้วก็พวกคราบน้ำมันคราบอะไรต่างๆอันนี้คือลูกค้าต้องการให้มันสวยใสเลยนะครับ
นี่เห็นไหมท่านผู้ชม ครับ โอเคครับ
อันนี้เอามาเก็บงานห้องเครื่อง
ครับ
อ่า
นะโอเคงั้นเราไปดูในส่วนของอีกคันหนึ่ง
อ่ะ
ของเรานะครับที่ทำกับเรานั่นก็คือฮาเก้สไตล์ที่เราพูดกันมันก่อน ซึ่งเป็นสีแดงเนาะคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ภูมิใจเป็น masterpiece ของช่างนัท
ครับ
นะครับท่านผู้ชมรู้ว่าทำจากตัวถังที่มันผุๆมามันจะเป็นแบบไหนนี่ท่านผู้ชมเมื่อเสร็จจะเป็นแบบนี้
ใช่
แต่คันนี้เรายังไม่ได้ล้างนะ
ไม่ล้างไม่ล้างลูกค้า service
แต่ว่าให้ดูว่า เฉดสีมันเป็นยังไงใช่ไหม
คันนี้ทำไปเป็นปีแล้วนะแต่อันนี้เอามา service พวกระบบอื่นต่างๆนะครับก็ ยังไม่ได้ล้างก็มองยังไงมันก็ยังสวยอยู่
ทีนี้ในมุมมองของผมเนี่ยเหมือนคุณย้อนไปในยุคปี 1982 ที่งานมอเตอร์โชว์เลยนะ ที่เขาเรียกว่าสวนอัมพรนะท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังพูดถึงยุคนั้นนะเพราะมันใหม่ไงเนี่ย
ใช่ แต่คันนี้จะอารมณ์แบบซิ่งๆหน่อยแบบวัยรุ่นนิดนึงนะครับผม
ครับ
ก็จะประมาณนี้
อันนี้ก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนแล้ว
ใช่อยู่ที่รสนิยมว่าท่านอยากจะได้แบบคลาสสิกเลยหรือจะออกเป็นอารมณ์แบบว่า
ใช่ไหม
racing นิดนึงมันก็ไปได้หมดอ่ะ
ครับ
e30 อ่ะ
หรือคุณจะเอาตามอะไรนะตามสเปคจากโรงงาน
ครับ ถ้าอยากจะเดิมจ๋าก็เราก็จัดให้ได้
ครับผม
ถ้าเกิดท่านอยากจะยัดของแต่งของอะไรเราก็ จัด fitment จัดทรงอะไรให้ได้หมดนะครับผม
โอเคงั้นเราดูห้องเครื่องยนต์นิดหนึ่งมันจะมีในส่วนของสีอยู่ท่านผู้ชม
ได้
เพราะว่าเวลาที่เขาใช้งานไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง โดยเฉพาะในส่วนของ เบ้าโช้คนะครับมันก็จะมีในส่วนของงานสีอยู่และคันนี้ผมก็
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ให้ดูภายในนิดนึงคันนี้เป็น rare item ท่านผู้ชม เบาะ Recaro นะ พวงมาลัย M ใช่ไหมช่างนัด
ครับ
เกียร์5 speed นะนี่ท่านผู้ชม manual นะท่านผู้ชม rare item นะ หาอยู่ยากนะคันนี้ต้องถือว่า น่าอิจฉามาก เบาะสภาพใหม่กริบเลย ก็ ทำไป ล้านกว่าเหมือนกันนะช่างนัด
ประมาณนั้นครับพี่
ครับก็ถือว่าได้รถสวย
ก็คือคันนี้เขาค่อนข้างที่จะพวกของเล่นเขาเยอะนะครับที่ว่ารวมเนี่ยไปที่ว่าบินทะลุไปหลักเจ็ดเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ
เขาใส่ของใส่อะไรค่อนข้างที่จะถึงนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเกิดตัวรถอย่างเดียวเนี่ยทำอ่ะมันก็ไม่ถึงขนาดนี้มันก็อยู่ที่ลูกค้าว่า
ครับผม
จะยัดของเข้าไปขนาดไหนนะครับ
ทีนี้เรามาดูสีภายในเห็นไหมท่านผู้ชมสีแดงนะคันนี้แดงทั้งคันเลย
e30 ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะเรื่องซุ้มโช้คเนี่ยเอ้ยซุ้มหัวโช้คเนี่ยที่ว่ามันจะ
ครับ เห็นไหมล่ะ
ซุดมันจะผุมันจะเอียงเนี่ยก็มีได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการผ่านการ
ครับ
restore แล้วรอบหนึ่ง
ท่านผู้ชมดูความใหม่ของมันเห็นไหมแล้วก็ดูความเนียนของสีมันจะเท่ากัน
ใช่
แต่สีมันก็จะเศร้าหน่อยเพราะอยู่ในเครื่องยนต์เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมก็ถือว่า ยอดเยี่ยมในมุมของผมนะถ้าทำได้ขนาดนี้
เก็บงานให้เรียบร้อย
ครับ เพราะว่า จุดเด่นของรถเนี่ยถ้าตัวถังสีสวยอ่ะ มันก็จะเป็นจุดแรกของกระดุมเม็ดแรกใช่ไหมล่ะตัวถังต้องไม่ผุตัวถังต้องสวย
ต้อง ต้อง
เวลาแต่งแล้วอิมพูฟไปแล้วมันจะได้ราคา
อืม อืม
ถ้าคุณไปแต่งรถตัวถังผุมันก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิมนะ
เท่านั้นแหละครับถ้าเกิดคุณยัดของเป็นแสนใส่เข้าไปแต่ตัวถังคุณไม่ผ่านมันก็เท่านั้นแหละมันก็เหมือนคุณ
ครับ
แค่มีของอะแต่รถคุณยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
ใช่ใช่ครับผม
ถ้าคุยกันว่ารถคลาสสิกนะ
ครับ
อ่า
เนี่ยตัวนี้เครื่องเขาก็อย่างสวยเลย
อันนี้ก็ลูกค้าที่ว่าเนี่ยที่ว่ามันบิลมันสูงๆเนี่ยคือลูกค้าก็ เลือกเป็นเครื่องตัวนี้นะครับผมก็ราคามันก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากทำแค่
ครับ
body ไม่ได้ว่าวางเครื่องใหม่ ข้ามรุ่นข้ามอะไรแต่คือเนี้ยเป็นรุ่นเดิมมันเป็นเครื่องของพวก E26 นะครับเป็น
ครับ
N42 นะครับผม
ตัวนี้จะอยู่ในนกแก้วเยอะนะ
ใช่ใช่
ครับ
ก็คือมันข้อดีของเขาคืออายุของเครื่องอ่ะมันจะ ใหม่กว่าแล้วก็ อะไหล่พวกอะไรต่างๆเนี่ยยังพอเล่นได้ง่ายนะครับแล้วก็พวก คือว่าง่ายอ่ะเครื่องตัวเนี้ยมันอายุมากกว่าเครื่องเดิมๆอยู่แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะดีกว่า
ครับ
และเล่นง่ายกว่า
คือเดิมนี่จะเป็น M10 นะ
ใช่
ครับ M10 ก็อยู่ในยุคประมาณสัก 84 85 อย่างที่เราคุยกันนั่นแหละ
ครับ
แต่พอเป็นนกแก้วก็9กว่าแล้ว
ใช่ครับ
ครับ95แล้วถึง95 97แล้วก็ถือว่าใหม่กว่า
ก็ได้แรงม้าที่เยอะกว่าแล้วก็
ครับ
ความสมบูรณ์ของเครื่องก็ดีกว่า
อะไรก็จะเยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับโอเคท่านผู้ชมก็อยู่ที่รถนิยมนะตัวนี้
อ่า
โอเคครับก็
รสนิยมของท่านเลยว่าอยากได้แบบไหน
ถือว่า สวยงามฮะต้องชื่นชมคนทำแล้วก็ชื่นชมคนเจ้าของรถที่มีไอเดียครีเอทีฟ มีทั้งความรักรถมีทั้งเงินในกระเป๋ามีทั้งเวลานะทีนี้เราก็จะไปสรุปที่หน้ารถคันเดิมฮะ
ครับผม
ว่า 13 ขั้นตอนที่เราคุยกันก็ตั้งแต่เลือกรับเข้ารถนะครับเลือกรถเข้ามา ทีนี้ก็มาเช็คก็มาลอกสีก็มาปะผุนะก็ไล่มาเรื่อยๆจนสุดท้ายก็ถึงเคลือบสีอย่างที่เราคุยกัน
ครับผม
นั่นแหละคือข้อแตกต่างทั้งหมด 13 ขั้นตอนทำให้รถนั้นแตกต่างกัน 30,000 กับ 300,000 หรือว่าหลักหมื่นกับหลักแสนอย่างชัดเจนเลยและในโอกาสต่อไปในคลิปต่อไปถ้าหากว่าเรามีโอกาสเราก็จะทำให้เห็นขั้นตอนอื่นเรื่อยๆท่านผู้ชมคนไหนที่ต้องการสีคุณภาพสูงของการคุณภาพพรีเมียมโดยเฉพาะรถยุโรปซึ่งจริงๆแล้ว Notedautoworks หรือว่าช่างนัดเนี่ย ไม่ได้ทำแค่ BM E30 อย่างเดียว
ครับ
ในตระกูล BM ทำได้หมด
ได้หมด
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำรถใหม่ๆได้ไหมอย่างเช่น F10 ใช่ไหมรถ10 ปี 15 ปี หรือ BMW อย่างเงี้ย ที่เป็นซีรีส์3ซีรีส์5อย่างเงี้ยได้หมดนะ
ได้หมดรถใหม่ๆทำง่ายกว่ารถพวกนี้เยอะ
X1 อย่างเงี้ยนะได้หมดนะ
ใช่
เพราะหลายๆคนอาจจะเผื่อมีรถที่บ้านไง
ใช่
เอาเป็นว่าพรีเมียมเหมือนกัน
ใช่
ก็คือส่วนรถเก่ามันจะมี process เยอะ
ใช่ครับ
รถใหม่มันไม่ได้ทำขนาดนี้หรอก
ใช่
ใช่ไหมเพราะอย่างน้อยตัวถังก็ยังไม่ผุ
แน่นอน
แต่ว่ามันก็จะมีมาตรฐานในส่วนของการใช้สี
อืม
ใช่ไหมฮะการใช้ทินเนอร์การเคลือบห้องอบ process ขั้นตอน QC ต่างๆมันมีมาตรฐานตรงนี้อยู่แล้วก็ช่างก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือด้วย
ถูกต้อง
โอเคเอาเป็นว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็ฝากให้ช่างนัดแนะนำตัวนิดนึงครับเผื่อมีคนสนใจงานสีฮะ
ครับผมถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับมีเป็นรถคลาสสิกนะครับผมแล้วก็เป็นรถเก่าหรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆแล้วแบบว่า ดูแล้วเนี่ยอยากจะทำในงานแบบของเราที่ว่าชื่นชอบในงานของเราก็สามารถ ส่งรูปนะครับหรือว่าว่างๆก็เข้ามาเดินเล่นมาดูงานอะไรของเราได้ที่อู่ได้นะครับผมอยู่ที่ เส้นปัญญารามอินทรานะครับผมซอยบุญมาวันเวลาทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ9โมงถึง6โมงเย็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ 095-195-9696 Notedautoworks ครับผม
ครับขอบคุณชนะมากๆครับ
ขอบคุณมากครับพี่วิน
และวันนี้ผมวินคานะครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามในช่อง ออนไลน์ของผมและผมเชื่อว่าคลิปที่ผมถ่ายทำในคลิปนี้ก็จะช่วยทำให้ผู้ชมนั้นได้ประโยชน์ในส่วนของการประหยัดเงินประหยัดเวลาแล้วก็ใช้รถในฝันอย่างมีความสุขนั่นเองและถ้าหากว่านึกถึงอู่สีที่เป็นตัวจริงเรื่องตัวถังและสีที่มีการการันตี 5 ปีนะการันตี 5 ปีฟรีค่าซ่อมอย่าลืมครับ Notedautoworks ไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน
แน่นอนครับช่างนัด Notedautoworks รักแท้แท้ e30 วินไม้ดับ